ค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะมาพบกับครูเควันอีกแล้วนะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมนะคะวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องจดและก็จำเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวนะคะมันเป็นตัวที่ตัวชูโรงหรือว่าตัวเด่นของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของแมวนะคะแมววิเชียรมาศนะคะวิเชียรมาศเนี่ยมันเป็นแมวของไทยนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะว่าข้อความหรือว่าสิ่งที่นักเรียนควรรู้มีอะไรบ้างนะคะข้อแรกนักเรียนถ้าครูครูถามว่าหากเราไม่รู้จักใช้สมองในการจดจำสิ่งต่างๆนานๆเนี่ยอาจจะเกิดผลอย่างไรบ้างแน่นอนเลยค่ะนักเรียนสมองของเราถ้าเราไม่ทำอะไรเลยวันๆหนึ่งเอาแต่ลอกเพื่อนไม่ทำเล่นเกมอะไรบ้างการเรียนของเรียนเป็นยังไงนักเรียนมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยจำอะไรไม่ได้นะคะซึ่งนานๆไปเมื่ออายุมากขึ้นอาจเป็นโรคความจำเสื่อมหรือเขาเรียกว่าอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะนักเรียนความจำเสื่อมก็คือจะเป็นคนที่เป็นไงนักเรียนจำอะไรไม่ได้เลยเนื่องจากอะไรสมองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเราไม่ใช้งานสมองคือเราไม่ใช้สมองในการทำอะไรเลยไม่เอาอะไม่ทำอะไม่จำดีกว่าจดดีกว่าจดดีกว่านั่นแหละเขาเรียกว่าการที่เราไม่ใช้สมองนะคะนักเรียนข้อที่สองแมวไทยต่างๆนะคะนักเรียนแมวไทยเนี่ยมันต่างจากแมวต่างประเทศคือแมวไทยนะคะนักเรียนสังเกตนะคะแมวไทยเนี่ยขนมันจะสั้นขนนุ่มแมวเปอร์เซียนะคะขนมันจะยาวนะคะแมวของสฟิงซ์เนี่ยจะไม่มีขนส่วนแมวไทยพันธุ์ต่างๆนักเรียนแมวไทยพันธุ์ต่างๆมีอะไรบ้างเช่นหนึ่งวิเชียรมาศนะคะวิเชียรมาศเนี่ยนะคะเลี้ยงในราชสำนักเพราะว่าเป็นแมวที่นำโชคราชสำนักก็คือในพระราชวังนั่นเองนักเรียนคะเขาจะเลี้ยงนะคะวิเชียรมาศเป็นแมวไทยนะคะสาเหตุที่เขาเลี้ยงเพราะว่าเป็นแมวที่นำโชคนะคะนักเรียนดูนะคะโชคลาภของเขาด้วยขนสีนะคะครีมอ่อนๆมันวาวขนสีเข้มเรียกว่าแต้มแต้มสีน้ำตาลเข้มมีบนตัวนะคะทั้งหมดเก้าแห่งนะคะนักเรียนหูสองข้างนะคะเก้าแต้มของวิเชียรมาศมีตรงไหนบ้างหูนะคะจะมีแต้มน้ำตาลสองข้างปลายเท้านะคะทั้งสี่เท้าปลายหางหนึ่งที่นะคะปลายนะคะจมูกหนึ่งที่และอวัยวะเพศนะคะอันนี้นะคะคือรวมทั้งหมดเนี่ยเก้าแต้มนะคะอ่าท่านนักเรียนดูนะคะอย่างที่สองแมวเก้าแต้มนะคะตำราสมุดข่อยนะคะสมุดข่อยโบราณแต้มสีน้ำดำนะคะบนพื้นตัวสีขาว ต้องมีครบทั้งเก้าแห่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเก้าแต้มนะคะ ต่อไปอย่างที่สามขาวมณี ขาวมณีหรือเรียกว่าขาวปลอดนักเรียน ขาวปลอดตัวนี้นะคะ จะมีตาสองสีก็คือจะมีสีฟ้ากับสีเหลืองอำพันนะคะนักเรียนนำมาผสมพันธุ์กันนะคะ จะมีตาสีฟ้าข้างหนึ่ง สีเหลืองอำพันข้างหนึ่ง ขนสีขาวนุ่ม ขนสั้นแน่นนะคะ นี่คือลักษณะของแมวไทยนะคะ ต่อไปนักเรียนตัวสี่นะคะ สุภลักษณ์ แมวสุภลักษณ์หรือทองแดงนักเรียน แมวสุภลักษณ์หรือทองแดงเนี่ยมีคนจดทะเบียนเป็นแมวพม่า แท้ที่จริงแล้วนักเรียนไม่ใช่แมวพม่านะคะ นักเรียนเป็นแมวไทยนะคะ ขนของเขานะคะ สุภลักษณ์เนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้ม คล้ายสีทองแดงนะคะ มีหูใบมีหูมีใบหน้า มีสีเข้มมากกว่าตรงอื่นๆ เพราะฉะนั้นตรงหูกับใบหน้าน่าจะมีสีเข้มมากกว่าตรงอื่นนะคะ ห้า สีสวาดนักเรียน สีสวาดเนี่ยชาวบ้านใช้ในพิธีแห่ขอฝนนะคะทำไมต้องขอฝน ขอฝนเพราะอะไรเรียนไม่ฝนมันไม่ตก เพราะฉะนั้นก็เลยทำพิธีแห่ขอฝนเนี่ยเขาจะใช้แมวอะไรสีสวาดนะคะนักเรียน เพราะว่าเชื่อกันว่าแมวที่มีสีขนเดียวกันทางกับเมฆนะคะเขาเรียกว่าแมวสีสวาดเนี่ยมันมีสีเดียวกับก้อนเมฆ ก้อนเมฆสีอะไรลูก นักเรียนรู้ไหมก้อนเมฆสีอะไรนะคะซ้อมเมฆนี่คล้ายๆจะเป็นสีเทาเทาฟ้าฟ้านะคะ จะทำให้เกิดฝนแก่ชาวนานะคะ ขนสีเทาหม่นนะคะ คล้ายสีก้อนเมฆนะคะ เรียกว่าสีดอกเลาหรือว่าสีสวาดนะคะ คนโบราณเนี่ยเรียกว่ามาเรสนะคะอันนี้ละคือแมวสีสวาดนั่นเองนะคะ ต่อไป ชนิดที่หก นิลลัดนะคะ หรือเรียกว่าดำปลอดนะคะ นิลลัดเนี่ยคือดำปลอดเลยนะคะ ตำราสมุดข่อย อันนี้ก็เป็นในตำรานะคะ สมุดข่อยนะคะ โบราณเนี่ยเขาต้องมีสีดำทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าดำปลอดคำว่าปลอดก็คือไม่มีสีอะไรเลยไงนักเรียนเขาเรียกว่าดำปลอด ในสมุดข่อยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีสีดำทั้งหมดก็คือสีขน ฟัน ดวงตา ลิ้น ในปัจจุบันนะคะนักเรียนแมวลักษณะนี้ไม่มีแล้วนะคะ เหลือเพียงขนสีดำสนิททั้งร่างนะคะ การเลี้ยงแมวไทยในพันธุ์แท้ๆนะคะ แมวออกลูกมาจะมีสีแล้วก็คุณลักษณะนะคะคงที่ และถ้าเราผสมพันธุ์นะคะกับลูกหลานจะได้ลูกลักษณะ เสื่อมลงนะคะจะได้ลูกลักษณะเนี้ยเสื่อมลงแมวจะท้องประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนักเรียน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็คือประมาณหนึ่งเดือนแมวตัวหนึ่งเวลามันท้องเนี่ยนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะแล้วมันก็จะคลอดลูกเป็นไงบ้างคะนักเรียนนักเรียนขานักเรียนบ้านนักเรียนเนี่ยมีแมวลักษณะแบบไหนนะคะนักเรียนก็ดูไปเลยนะคะเพราะแมวทุกชนิดของพันธุ์ไทยเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียนคนไทยเนี่ยนิยมเลี้ยงแมวเพราะอะไรนักเรียนแมวมันเป็นสัตว์ที่น่ารักคอเคลียเหมือนคราวที่แล้วที่ครูสอนไปนะคะเรื่องลักษณะของแมวนะคะนักเรียนวันนี้นะคะนักเรียนการบ้านของคุณครูนะให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดเนี่ยเขาให้นักเรียนเขียนเป็นลักษณะคล้ายๆกับเอ่อเอ่อลักษณะของเศษขีดเส้นโยงนะคะลักษณะคือบอกประโยชน์บอกประโยชน์ของความจำนะคะนักเรียนบอกมา สาม สี่ ข้อ ห้า ข้อแล้วแต่นะคะนักเรียนได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะทำเพียงหน้าเดียวเท่านั้นนะคะประโยชน์ของความจำนะคะวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้นะคะถ้านักเรียนสงสัยอะไรตรงไหนก็เรียนก็สามารถเปิดคลิปนะคะย้อนดูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ